หัวเว่ยลงโฆษณาเต็มหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ในสหรัฐพาดหัวโตๆครับว่าอย่าเชื่อทุกสิ่งที่ได้ยินเพื่อเป็นการเชิญสื่อให้ไปเยี่ยมชมสำนักงานเพื่อเป็นการขจัดข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ถูกยัดเยียดจากรัฐบาลสหรัฐ หัวเว่ยยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมของจีนซื้อโฆษณาเต็มหน้าของหนังสือพิมพ์รายใหญ่ของสหรัฐหลายฉบับรวมถึง Wall Street Journal และ Washington Post เพื่อเชิญสื่อมวลชนสหรัฐไปเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ในเมืองเซินเจิ้นในสัปดาห์หน้า เนื้อหาในโฆษณาเป็นจดหมายเปิดผนึกเขียนโดยแคทเธอรีนเฉินกรรมการบริหารของหัวเว่ยและพาดหัวว่าอย่าเชื่อทุกสิ่งที่ได้ยินเธอระบุว่าต้องการเชิญสื่อไปเยี่ยมบริษัทและพบปะกับพนักงานเพื่อจะได้ทำความเข้าใจร่วมกันหลังจากช่วงหลายปีนี้รัฐบาลสหรัฐได้สร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบริษัทและบริษัทอยากให้สื่อได้รับรู้ข้อเท็จจริง ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามขัดขวางเทคโนโลยีเครือข่าย 5G ของหัวเว่ยโดยโน้มน้าวให้ชาติพันธมิตรอย่าใช้ระบบ 5G ของหัวเว่ยโดยอ้างว่ามีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติและหลายชาติก็แบน 5G ของหัวเว่ยตามสหรัฐ แต่เหลินเจิ้งเฟยผู้ก่อตั้งบริษัทให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติหลายสำนักในระยะนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นนักเพื่อย้ำว่าหัวเว่ยไม่ใช่สายลับของรัฐบาลจีน ปัญหาระหว่างสหรัฐและหัวเว่ยตึงเครียดยิ่งขึ้นเมื่อแคนาดาจับกุมเมิ่งว่านโจบุตรสาวของผู้ก่อตั้งหัวเว่ยและประธานคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหัวเว่ยตามคำร้องของสหรัฐที่ต้องการตัวเธอไปดำเนินคดีฐานละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐต่ออิหร่านนอกจากนี้หัวเว่ยยังถูกทางการสหรัฐยื่นฟ้องฐานขโมยเทคโนโลยีหุ่นยนต์จากบริษัททีโมบายของสหรัฐ